ไข่เนี่ย
เป็นไข่มั้งแต่ไอ้บ้าเสียเวลาให้แม่กูมานั่งฟักอีก
<laughs> นี่มึงกินลกแม่มึงเองปะเนี่ย
เออ มึงคนยิ่งหน้าสิวหน้าขวานกูยิ่งกลัวผีอยู่ตั้งแต่กูเกิดมานะกูไม่เคยเจอผีแต่กูอยู่ที่เนี่ยกูได้เจอสมใจเลย
<laughs> นี่ไอ้เรื่องกลัวผีนะไม่อยากจะคุยฉันเนี่ยเจอมาทุกผีแล้วไม่ว่าจะเป็นผีไทยผีจีนผีแขกผีฝรั่งนี่เจอมาหมดแล้ว
เฮ้ยมึงเจอมาทุกผีแล้วเหรอ
เจอทุกผี
แล้วผีไทยอะเป็นยังไงอะ
ผีไทยเนี่ยกำลังพอมือ
หืม
กำลังอูมอูม
เออแล้ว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 ผีแขกเป็นยังไงอะ
ผีแขกนี่จะดำนิดนึง บางทีรกอย่างก็ป่าร้อนชื้น ตอนนี้ไม่ค่อยถากถาง
แล้ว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  ผีจีนเป็นยังไงอะ
โอ้โหสวยน่าถ่ายรูปคู่ กินเนี่ยอิ่มทั้งวัน
แล้ว ผีที่ไม่ได้อาบน้ำเป็นยังไงอะ
เหม็นนะดิ บางทีเหม็นติดมือเลยนะ
โอ้โห ไอ้หน้าเหี้ยพูดซะเห็นภาพ โอ้โหไอ้หน้าผี
นี่เจอลูกผีด้วยเฮ้ยลูกค้าเข้า
อ่ะลูกค้าเข้า
ไปรับอะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครบอกอะใครบอกเฮ้ย
อุ้ย ใครใคร ผี
โอ้ย
เห็นอีกแล้วกู
ชีวิตกูขาแข็งกูวิ่งไปไหนไม่ได้เลยเนี่ยโอ้ยหน้าผี
ถอยเลยถอยเลยถอยยาวมาเลยยาวมาเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับ อ่าเชิญเลยครับขอให้มีความสุขสุดๆเลยเชิญเลยครับ โอเค เซ็กกู
นี่ที่ไหนเจ๊
โอ้โรงแรมค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วโอ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจ นอนดีๆนะคะ โอ้ยใส่รองเท้าถอดรองเท้าให้นะคะ เออ ได้ตาย นานเลยที่ได้ของดีๆขนาดนี้ มันเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห
มึงกะหรี่ที่ไหนเนี่ย
เออกะลีแม่มึงดิ ลืมตัวตัวที ฉันเองฉันจะพาเธอขึ้นสวรรค์ เออไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเจ๊จะไปทำแท้งก่อนนะคะ
เจ๊ท้องเหรอครับ
ต้องเฮียอะไรคุณจะไปขี้ โอ้โห โรงแรมเฮียอะไรต่ำๆขนาดนี้ โอ้ยตายตาย
เอ้านี่ลุงเป็นใครเนี่ย
ไอ้ตัวรู้หรอว่ารัวเบงใคร ว่าแต่ผู้หญิงในห้องน่ะลุงขอไล่ไหมอ่ะ
ในห้องเหรอลุง
งะ
เอาไปเลยลุง
ขอบใจมากพ่อหนุ่มนะ
อืม ลุง เป่าเยี่ยอะไรเนี่ยเหม็นชิบหาย
กูเป่าให้มึงสิหลกกูไม่ได้เป่าให้มึงเหม็นไอ้เหี้ยพูดมากเดี๋ยวเอาปากครอบจมูกเลย คราวนี้ก็เสกเราหน้าที่เราแล้ว ต่อไปเราก็รับเต็มเต็มเล่นของนอกด้วย ดำเยี่ยมเลยเหี้ยจะดำเลยง่วง เฮ้ย แค่คิดก็สยิวแล้ว เราก็ดอมเราความสุขเดี๋ยวมันก็มาให้ความสุขเราเต็มเต็มเดี๋ยวก็มีการเชิดสิงโตตุ้งชังตุ้งชังตุ้งชังตุ้งตุ้งชัง ตุ้งชัง
ไม่ตายแล้วรอนานหรือยังครับที่เราคน รูปหล่อ โอ้ยนะเธอครูรอมานานแล้ว โอ้โหนี่ดูเขารอนอนเหมือนงูเหลือมเลยอ่ะ ฉันจะพาเธอขึ้นสวรรค์
โอ้ ไอ้เหี้ยมเข้าใจผิดหรือเปล่า เอาไม่มาโอ้
เออเออ
ไอ้เหี้ยเอาออกมา
โอ้จะรอ
ไอ้เหี้ยถ้าไม่เอาออกกูขี้ทำไม
ไม่ต้องขี้รอนี่ รอรอเออ สวยเป็นไงบ้างชอบไหมคะ
เอาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมแกเร็วจังอ่ะ
เฮ้ยสัตว์ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มามึงมายังไงอ่ะ ว้ายปีหลอกว้าย
ไอ้สัตว์ ขี้แทบแตก
ใครโวยวายอะไรกันวะ
ผีหลอก โอ้ยบอกแล้วก็ไม่ไล่ขี้จะออก
ช่วยด้วยผีหลอก โอ้ยช่วยด้วยผีหลอกเฮ้ยผีหลอก
เฮ้ย นั่นไง ว่าแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ยนี่กูว่าไปฟ้องเจ๊กันดีกว่าไปบอกเจ๊หาคนมาจัดการ
นับภาษาอะไรแขกอินโดนแล้วเราสองคนจะเหลือเหรอให้กูไปก่อนแล้วนะ
บอกตรงเลยถ้าคราวนี้เจ๊จัดการไม่ได้กูลาออกจริงเลยไอ้โอ้ยเฮีย